สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้ก็อากาศเย็นชิวๆครับผม ฝนตกครับ ก็ เรียกได้ว่า มีฝนที่ไหน มีเราที่นั่นครับผมพ่อเอี้ยวตัวไม่ได้อ้วน เป็นเจ้าหน้าที่สำรวจระดับน้ำครับนั่งลงครับ เจ้าหน้าที่ครับ ดูครับผมตอนนี้ฝนตก ก็ตอนนี้รอดูครับผมสถานการณ์น้ำครับผมว่า น้ำจะท่วมไม่ท่วมครับ <laughs> เอาครับ เจ้าหน้าที่ก็ ตอนนี้พยายามตามติดตลอดครับผม tracking เรื่อยๆครับผม มาดูกันครับผมว่าจะท่วมไม่ท่วมมา รออยู่นี่แหละครับ เจ้าหน้าที่เราก็รออยู่นี่แหละ ไม่ไปไหนครับผมตามติดครับ <laughs> เจ้าหน้าที่ห่วงกินอยู่ตอนนี้ <laughs> หันมาดูนี่หน่อย <laughs> เนี่ยดูเจ้าหน้าที่เพิ่งตื่นครับ ตื่นมาเฝ้าระดับน้ำ <laughs> บ้านใครฝนตกมั้งครับผมว่าวันนี้น่าจะตกทั่ว กันเลย แต่ตรงนี้เมื่อกี้นี้มันเหมือนจะตกแรงมากครับตอนนี้ก็เริ่มเบากันละ มันจะเริ่มซาซานะครับตอนนี้ อ่ะ เฝ้าอยู่นี่ก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าบ้าน เฝ้าน้ำก่อน โอ้ยน้ำลายเต็มมือแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อเหมือนหยิบ <laughs> ที่กันชื้นมา เกือบแล้วเกือบเผลอแล้ว เผลอกินนี่กันชื้นมาแล้ว เอาวางไว้ก่อน ต้องเฝ้าดีๆนะครับลุงหน้าที่รับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของเรา เฝ้าน้ำท่วมครับ <laughs> จะออกไปสำรวจยังจะกินหมดแล้วเนี่ย อีก3 เม็ด จะออกมายัง ฮะ อ่ะ มา ไป เอาที่กันทิ้งไปทิ้งก่อน พร้อมไปสำรวจยังพร้อมยังโอ้ยเอื่อยอายมากเลย นอนก่อนไหม คือเจ้าหน้าที่เฝ้าตั้งแต่เช้ายันเย็นครับผมเพิ่งตื่นครับ เรื่องอู้ไว้ใจผม โอเคครับผมดูแล้วผมว่าไม่น่าจะได้เฝ้าอะไรกันหรอกเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะได้เฝ้าอะไรกันหรอกเนี่ยโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม เหมือนเด็กน้อยอ่ะ เด็กน้อยเพิ่งตื่นงัวเงียงัวเงียโอ้ย โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม รีบไปก่อนแล้วครับ